สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเก๋โตโต้คาร์นะคะ และวันนี้เก๋จะพาทุกคนเนี่ยมาพบกับเจ้ารถตู้ที่เรียกได้ว่ามีความพิเศษมากๆนะไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเจ้า Toyota Commuter 3.0 D4D รถปี 2018 หลายคนบอกว่าเอ้ามันก็รถตู้ทั่วไปอะตัว 3.0 นะมันมีพิเศษอะไรตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ชมด้านหน้านะคะก็คือเดิมๆเนาะเป็นสีเทานะคะ จากโรงงานตัวกระจังด้านหน้าเป็นตัวโครเมียมไฟหน้าเป็นตัวฮาโลเจน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า และด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างค่ะ เป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันล้อที่ได้เป็นล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบขนาด 15 นิ้วยางก็คือยังสามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ อยากให้คุณได้ดูกับตัว body ของตัวรถ ซึ่งเรามีการคัดสภาพรถมาอย่างดี ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% ค่ะ มาดูกับความพิเศษด้านในตัวรถกันดีกว่าสำหรับด้านในจุดแรกเลยก็คือตัวเบาะค่ะ เบาะที่ได้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมาแล้วเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้สวยมาก เป็นเบาะหนังสภาพสมบูรณ์เลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ ตรงกลางพื้นฐานทั่วไปก็จะเป็นที่วางของเป็นที่วางแก้วได้ แล้วก็สามารถยกขึ้นเป็นที่นั่งได้อีกหนึ่งที่ค่ะ แล้วตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่สะดวกสบาย สิ่งที่เพิ่มเติมมานะคะ ได้ตัวหน้าจอ Android ค่ะ ตัวนี้ดูแผนที่ดูหนังฟังเพลงได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แอร์เดิมๆจากโรงงานเป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็ได้แอร์แบ็กคู่หน้า สังเกตว่าภายในนี่แค่โซนด้านหน้าสภาพยังดูใหม่และพร้อมใช้งานอยู่เลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ มาดูกันต่อกับความพิเศษโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนคะคุณจะได้เป็นตัวเบาะหนัง นะคะ ก็คือคุณจะได้เบาะหนังทั้งคันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้าหรือว่าโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เป็นเบาะทรงใหญ่นั่งสบายมากทุกคน แล้วคือสภาพเบาะสวยทุกที่นั่งเลยนะคะ สภาพแบบใหม่ ๆ เลย ถ้าคุณเอาแบบไปเปลี่ยนเองเนี้ยก็เสียค่าใช้จ่ายหลักหลายหมื่นอะบอกก่อนนะคะ และสิ่งที่เพิ่มมาเดิมๆจากโรงงานไม่มีก็คือนี่เลยค่ะ ทีวีหรือจอกลางนะคะ ตัวนี้เอาไว้ดูหนังฟังเพลงให้สำหรับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ ไม่ได้ให้มาแบบหน้าจอเล็กๆนะจ๊ะ ดูได้ยันแถวหลังนะคะ แถวที่ 3 ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะแสดงผลนะคะ เดียวกันกับตัวหน้าจอ Android ด้านหน้าค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดค่ะ เดิมๆไม่มีนะคะ ก็คือตัวเคาน์เตอร์ตรงนี้ค่ะ วางแก้วน้ำได้นะคะ วางของได้มีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ แล้วก็ชอบตรงที่ว่าเขาเป็นตัวเคาน์เตอร์ลอย มันยังไง มันก็คือข้อดีคือเวลาคนที่นั่งแถวเนี้ยมันก็จะไม่อึดอัดไม่เบียดเสียดไม่คับแคบนะคะ สามารถเหยียดแข้งเหยียดขาได้แบบสบายๆเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังได้ม่านรอบคันแบบนี้ และอีกหนึ่งความพิเศษเยอะมากจัดเต็มเลยนี่ก็คือลำโพงค่ะลำโพงนะคะ ปกติก็จะมีแค่โซนด้านหน้า แถวหลังก็อาจจะได้ยินเสียงไม่ชัดนะคะ แต่ว่าตัวนี้คุณได้ลำโพงได้ยินเสียงแบบรอบทิศทางอย่างแน่นอนค่ะ คุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ อาจจะไว้ใช้งานเองก็คุ้มค่านะคะ กับรถปี 2018 ได้เกียร์ออโต้และได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เก๋ให้ดูณตอนนี้เลยนะคะ หรือบางทีนำไปใช้ต่อยอดเงินยิ่งคุ้มค่าไปใหญ่เลยค่ะนะคะนำไปประกอบอาชีพนำไปใช้ในเรื่องของการรับส่งผู้บริหาร รับส่งพนักงาน หรือว่าในเรื่องของทัวร์ท่องเที่ยวต่างๆ ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 3,000 ซีซี ให้ขุมพลัง 136 แรงม้าแล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 300 นิวตันเมตรค่ะ ใครสนใจ ได้ไปหมดนี้นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 939,000 บาทค่ะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรามีดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญาค่ะ และพิเศษยิ่งกว่าเมื่อซื้อรถกับโตโต้คาร์ค่ะ เรามีการบริการหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะนานสูงสุดถึง 4 ปีเลยนะคะ จากบริษัท warranty ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น อุ่นใจได้เลยค่ะ ได้รถสวยคัดสภาพได้ออปชั่นจัดเต็ม และยังมีการบริการหลังการขายดีๆอีกด้วยนะคะใครสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าติดกังวลใจในเรื่องของเครดิต สินเชื่อ หรือว่าอาชีพต่างๆ โทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีสื่ออีกหลากหลายช่องทางทั้ง Facebook Line TikTok Instagram เว็บไซต์นะคะ หรือเข้ามาชมตัวรถจริงได้นะคะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรา อยากให้คุณได้มาลองชมตัวรถจริงก่อนนะคะ มาลองนั่งลองขับดูก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีเห็นภาพผ่านโทรศัพท์มือถือ ผ่านคอม ผ่านหน้าจอแท็บเล็ตอะไรต่างๆ อาจเห็นได้ไม่ชัดเจนนะคะ มาชมตัวรถจริงได้ หรือบางคนบอกว่าไม่มั่นใจเอ๊ะรถสภาพแบบคัดสภาพมาจริงเหรอ สามารถพาคนมาดูได้นะคะ ถ้ามีช่างพามาดูได้เลย แต่ถ้าดูรถไม่เป็นไม่เป็นไร เรามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยบริการค่ะนะคะ ก็ยินดีเลยเพราะว่าโตโต้ของเราเนี่ยเปิดให้บริการทุกวันด้วยนะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ และอยากให้คุณได้กับรถสวยๆแบบนี้ไป ได้กับราคาสุดคุ้ม 939,000 บาท เพราะว่าต้องบอกก่อนถ้าคุณ ไปติดตั้งเองนะคะ เป็นเดิมๆแล้วไปทำเคาน์เตอร์เองไปต่อตัวทีวีจอทำจอ Android เองเปลี่ยนตัวเบาะเองติดลำโพงเองบอกเลยว่ายุ่งยาก แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็น่าจะประมาณหลักแสนได้นะคะแต่ว่าทั้งหมดนี่คุณได้จากโตโต้คาร์ไปเลยค่ะ ในราคา 939,000 บาทฝากไว้ด้วยนะคะ เอาล่ะคลิปนี้หมดหน้าที่แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ